About to slay good. About to slay. Slay. About to bling. ใช่รู้สึกว่าอันนั้นมันนุ่มกว่าอีกอะ นุ่มเหมือนกันค่ะจาก feel แบบ Nicki Minaj นะคะสีนี้แบบดีดีเลิศประเสริฐสีมากแบบ God fave It's from God favorite เนื้อมัน God favorite Sassy girl Sassy girl Number five Teenage Dream. My god, my god. Age Dream. Nice to meet you, my friend you. Muff, muff. <laughs> Muff, muff. Dynasty me. Oh my god. Slay is a mommy. Seven that is me. Eight closure. Wow. Chocolate or something. Is a Rebel Queen. แค่ชื่อก็เชิดเปล่าปะใครสนวะความดงความดีอะไร Rebel Queen. Ten Gimme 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 more Gimme Gimme more. ทีนี้เป็นสิ่งที่คนกรีดกราดกันว่าเพราะว่าน้องอะแล้วแบบมี feel แบบ Bored Bored นางวีนางฉ่ำตัวแม่ประมาณนี้ทุกคน Energy มันแบบประมาณนี้อะในส่วนของกลิ่นนะคะ it's good นะคะ it's very great it's a best smell นะคะ ก็คือแบบมันไม่ได้เป็นกลิ่นดอกไม้ที่แบบโอเคไม่เราไม่ได้บอกว่ากลิ่นดอกไม้นะคะมันมันไม่หอมแต่หมายถึงแบบเราที่เราใช้มาหลายยี่ห้ออะค่ะรู้สึกว่าชอบอะไรมันเป็นผลไม้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันมันแบบเหมือนมันกินได้ความรู้สึกของเรานะคะกว่า texture ของเขานะคะดีคือมันนุ่มนะมันนุ่มแต่ข้อเสียก็คือแบบว่าทุกคนดูอีกแล้วอะน้องรู้จักกันอีกแล้วอะแบบความติดทนอะอันนี้เราก็ขอหักไปแล้วกันเต็มสิบเราให้สักแบบหกนะคะไม่ไม่ค่อยทนเท่าไหร่เช็ดง่ายมากออกง่ายมากนะคะ it's gone นะคะในส่วนของแบบสีก็คือแบบมันไม่ติดกันอะพูดไม่ถูกเหมือนกันมันไม่ติดปากเราหรือมันเป็นเพราะอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนบอกได้นะว่าแบบฉันต้องทำยังไงคือแบบเออหรือฉันไม่บำรุงไม่ดีพอแต่เมื่อคืนก็โบกหนาอยู่นะแต่แบบแต่รู้สึกว่า เออ มันเป็นเพราะว่าเนื้อลิปมันเป็น velvet แล้วก็ไม่รู้ว่ามันก็เลยไม่ติดกัน มันเลยแบบนี้อยู่แล้ว ให้แบบ finish แบบนี้อยู่แล้ว มันไม่ใช่ความติดทนแบบนั้นนะสิ คือเราแยกความติดทนกับไอ้ความตะหนึบกับปากพูดไม่ถูก finish ที่ออกมามันไม่ค่อยสวยอะทุกคนแบบ มันมันมันไม่ติดจากมันไม่ เป็นไงดีอะมันไม่ติด มันไม่ติดเป็นเนื้อเดียวกัน มันมันไม่ใช่เพื่อนกันทุกเห็นปะมันไม่สมานเป็นเนื้อเดียวกันอะ แต่ว่าถ้าเกลี่ยๆไปนะคะ มันก็แบบไม่ได้มามองใกล้ๆ มันก็มองไม่เห็นนะเนี่ย ก็ออกสีนะคะทุกคน แบบเออสีชัดนะคะ แต่ว่าถ้ามองใกล้ๆอ่ะ มันจะเห็นได้ว่าแบบมันมันไม่อยู่มันไม่เท่ากันแม้เราจะพยายามเกลี่ยเท่ากันแล้วนะคะ น้องก็จะโดนปาดไปปาดมาอย่างค่ะทุกคนบอกก่อนว่าทางนี้ทางงานนะคะ มันอยู่ที่ ทุกอย่างอ่ะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถ้าเราถ้าเอาเราไปเทียบกับบล็อกเกอร์คนอื่นนะคะ ยังไงก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว คือด้วยแบบสภาพริมฝีปากสีของปากสุขภาพของปากสีผิวนะคะ แล้วก็ความชอบส่วนบุคคลความคิดเห็นส่วนบุคคลมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็ไว้ดูประกอบการตัดสินใจนะคะ คงไม่เหมาะกับคนที่เขาแบบว่าต้องการความติดทนมากนัก แต่ที่ใครแบบว่าไม่ซีเรียสเติมได้ทั้งวันจ้าอย่างเงี้ย ก็เอาเลยค่ะน้อง เอาเลยจ้ะพี่